โอเคตั้ง3 2 1ออกซ้ายครับออกซ้าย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะเห็นดงมันเห็นนะอ่ะโฟไปโฟไป โฟไปโฟไปโฟไปนะเห็นดงดีดีดีเอฟแซโฟไปครับโฟไปกูมาขึ้นกูมาขึ้นในดง อุ้ยอุ้ยอ้าวแล้วกูเดินไปไหนวะเนี่ยกูมาขึ้นมากูมาขึ้นมาต่อยต่อยต่อยมันไปทีนี่ไอตัวสิงโตเหี้ยอะไรน่ะตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยมันมองเห็นเราหรอกเราซุ่มอยู่เราซุ่มอยู่ตอนนี้เราซุ่มอยู่อยู่ใต้ต้นไม้ไว้มันไม่เห็นเรา เราเป็นพวกซุ่ม โอเคมันตายแล้วจบแล้วกูมาขึ้นข้างล่างนะกูมาอย่าขานะครับกูมาโฟไปโฟไปโฟไปมันหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วสบาย สบายสกอร์ตัวเดียวดูดิครับมันทำที่อะไรได้สกอร์ผู้ดีตัวเดียวนะยืนวิทอยู่นะโอเคเหยียบซ้ายสองช่องครับเหยียบไปที่ซ้ายสองช่องซ้ายสองช่องเลยซ้ายสองช่องมาแล้วโฟไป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 โอเคมันหมดลงล่างลงล่างสุดลงล่างสุดลงล่างสุดหมดหมดใกล้แล้ววะ โอเคโฟไปที่หน้าวัดนะโฟที่หน้าวัดเลย โฟไปโฟไปแก้แรงกว่าแก้แล้วแก้แรงแล้วแก้แรงแล้วยังไงแก้แรงแล้วมันให้ตัวเองอีกโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยครับไอเน็ตเอดีไอสกอร์อยู่กี่วะเนี่ยสกอร์กูเดินไม่มีเอดีมานานแล้ว โฟไปโฟไปโฟไปก็สนใจโฟไป สกอร์เอสซีบูซ่า ตอนนี้เย็นโลกกูจะหมดแล้วโอเคโฟไปโฟไปไม่ต้องสนใจโฟไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นอ่ะไอ้เหี้ยน็อตน็อตน็อตถอยถอยถอยซ้ายถอยถอยซ้ายสุดครับถอยถอยซ้ายสุดเลยตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนทุกสิ่งต้องมีการตั้งหลักครับทุกอย่างต้องมีการตั้งหลักโอเคโฟไปโฟไปโฟไปนะวันนี้ไม่ได้ลูกคิวออกเป็นเหี้ยอะไรท็อปนี่หมายสัตว์ ไม่ได้ลูกคิวออกเนาะ โอเคโอเคโอเคเหยียบบนสองช่องเหยียบบนสองช่องเหยียบบนสองช่อง เอางี้เหยียบไปที่ต้นไม้ที่เดิมเราเหยียบไปตรงต้นไม้เราที่เดิมที่เดิมต้นไม้ที่เดิมเรา เห็นไหมโอเคนั่นแหละเหยียบมาโอเคตั้งโซนมานั่นแหละเข้าต่อเข้าต่อเข้าต่อเข้ามุมต้นไม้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  เข้ามุมต้นไม้มาที่เดิมเข้ามุมมาเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมต่อไปเป็นการตุ๋ยต่อไปเป็นการตุ๋ยอย่าพูดดังเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้อ้าวไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้บาดไม่อยู่บาดไม่อยู่ไอ้เหี้ยใจเย็นบาดตายบาดเติมไอ้ปอมมากี่ก่อนปอมมากี่ปอมมากี่ปอมมากี่เลยมากี่ไอ้เจมาแล้วบอก โอ้ย โอเคโอเคมาเหยียบตั้งโซนมาโฟไปข้างล่างโฟไปข้างล่างโฟไปข้างล่างเลยคิวน็อตคิวน็อตมาคิวน็อตอะไรเห็นไหมโฟไปโฟไป โอเคโฟไป เราสนใจใครโฟไปอย่าเพิ่งเหลื่อมอย่าเพิ่งเหลื่อมถูกคิวแม่งคนเยอะมาคนเยอะคนเยอะแล้วทำที่อะไรนะคนเยอะทำอะไรวะไหนกูจะดูคนเยอะของมันที่คนเยอะของมันมันจะทำอะไรวะอ่ะชมหน่อยชมหน่อยคนเยอะของมันอ่ะขอชมหน่อย ขอชมหน่อยขอชมหน่อยไอ้เหี้ยขอชมหน่อยคนเยอะมึงคนเยอะของมันทำอะไรได้ขอชมหน่อยดิล้วงหน่อยล้วงหน่อยครับไอ้พวกแชมพวกแอนล้วงหน่อยครับล้วงหน่อยล้วงหน่อยแก้แรงแล้วแก้แรงให้มันแล้วแก้แรงแล้วโคนไปโคนที่ดงมาแก้แรงแล้วโคนไปโอเคหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วโอ้โหคนเยอะปีกเยอะแม่งคนเยอะที่ปีกนี่แหละไม่ได้เยอะที่อะไรหรอกเยอะที่ปีกนี่แหละโฟไปโฟไปหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วเรื่องเงียบเรื่องเงียบแล้วเรื่องเงียบเรื่องเงียบมาตายเอ้ยมันเฮ้ยเราติดใบเราติดใบกดเด็กเรื่องเงียบ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสบายดีสบายดีโคนยัดไปโคนยัดไปมันเราตายเติมเราตายเติมใครเอาเอดีถอยหลังไอ้เหี้ยติดใบไอ้สไนเปอร์ติดใบมึงยืนทำอะไรวะยืนยิงธรรมดาน่ะโอ้ยยาเขียวไม่พกอ่ะ อย่าได้ไงได้พักยกแล้วโอ้เนี่ยเดี๋ยวโลกกูจะหมดแล้ว โอเคโฟไปมันล้มมันล้มมันล้มแต่มันเติมดีมันล้มแต่มันเติมดีโฟอัตกอสกอเอาไว้หลบเอาให้ตายเอาให้ตายยังไงก็ต้องตายนั่นน่ะไม่ตายเฮ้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 ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มันชุบมือเปิดเลยนะกูโอ้โหตายจบเลยไอ้เหี้ยยกลงล่างเลยลงล่างเลยทับลงแม่งเลยสัตว์ ทับลงแม่งเลยโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยชุบมือเปิดไอ้สัตว์โอ้โหเจ๋งเลยเจ๋งโคตรเลย เออดีเลยที่เยลโล่กูหมดพอดีโอ้เติมของครับโอ้โหเหี้ย ไม่รู้จะเอาอะไรมาบรรยายแล้ววันนี้ครับ ฮะ ไม่เหลือเลยว่ะเด้งเลยว่ะ โอ้ยเหี้ยนี่เรายังไม่ได้กลับเลยไหนแม็กเนี่ยเราบวกกันเราไม่ได้กลับเลยอ่ะ เว้ยนิ้วชี้กูไอ้นี่แล้วขยับไม่ได้แล้วตอนนี้นิ้วชี้กูเนี่ย ไอ้บ้านคอเวลาดิบ้านเร็วๆๆคอเวลา45แล้วเนี่ย เติมของไว้ครับ <laughs> มาโอเคไปหน้าบ้านแบมบูครับไปหน้าบ้านแบมบูเลยหน้าบ้านแบมบูเลยด่วนโอ้ยที่แม่งวันนี้แต่วันนี้ไม่ทันจริงว่ะเยี่ยมน้องส้มว่ะ โไปอุ้ยก่อแตกแล้วยังไงก่อแตกแล้วยังไงไอ้เหี้ยก่อแตกไปงั้น มันแตกได้ยังไงวะไอ้เหี้ยเฮ้ยแดนปวดแดนปวดแดนปวดเห็นไหมล่ะแดนปวดเห็นไหมล่ะโอเคสวยงามประการตา ไปมาเข้าได้ยัง ข้างในไหนอ่ะข้างในไหนอันนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย เอาเหรอหาโอกาสพอ ไม่ตอนนี้เรายังรวมได้ไม่เยอะอ่ะหน้าวัดหน้าบ้านตอนนี้ยังไม่เยอะไงคือว่ามึงต้อง แดนอีกแล้วแดนตัวนี้อีกแล้วแดนตัวนี้อีกแล้ว เติมมาก่อนใครตายเติมมาใครตายเติมมาก่อนไม่ต้องสนใจใครตายเติมมาก่อนเดี๋ยวให้บ้านได้เมื่อไหร่ก็บอกด้วยกันนะเฮียพร้อมเมื่อไหร่ก็บอก กูมาหน้าวัดดิกูมาหน้าวัดดิกูมาหน้าวัดมาไอ้เหี้ยคนเราเข้าไม่ได้ เอาละโอเคโอเคเข้ามาเข้ามาลงเข้ามาลงแล้วแจมเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วโอ้ต่อกูแตกสองอันเลยวะเนี่ยโอ้เป็นไปได้ไงวะ โอ้โหเหี้ยมากเลยสัตว์ไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งเล่นที่ได้เหี้ยมากเลยนะ โอเคไปนะโอเคขึ้นบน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 ฆ่าคนที่ไม่คิวเราเลยขึ้นบนมา รวมตรงบันไดก่อนรวมตรงบันไดก่อนรวมตรงบันไดโฟไปที่คิวน็อตเลยโฟที่คิวน็อตเลยตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยนี่เขาเรียกว่าตุ๋ยนั่นแหละโฟไปตุ๋ยไปตุ๋ยไปได้ขึ้นมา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 แล้วตุ๋ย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 มาดิตุ๋ยมันตุ๋ยมันตุ๋ยมันอันนั้นแหละ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรหมดแล้วน็อตหมดแล้วน็อตโดนตุ๋ยหมดแล้วโอเค โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามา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 โฟเอ็นบีโฟเอ็นบีเข้ามาโฟเอ็นบีเข้ามาโฟเหนียวแม่งไปเลยชิ้นเหนียวแม่งไปดิเหนียวไปดิไอ้แอนไม่มีคิวตัวบึ้มไปตัด แล้วทำไงล่ะเนี่ยดังไงล่ะเนี่ย โอ้ไอ้เหี้ย อ่ะโอเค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  โอเคเอายังไงหมูฉันนอนไม่ทันแล้วเนี่ยพร้อมแล้ว อุดหินอุดหินครับอุดหิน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 เลยอุดหินเลยไอ้คนที่อยู่อุดหินเลยคนที่ไม่ทำอะไรอุดหินนะครับคนที่ไม่ทำอะไรอุดไปที่หินเลย คนที่ไม่ทำอะไรอุดหินครับอุดหินอุดหิน อุดหินมาอุดหินมา มันมาไว้ ไม่เป็นไรเราอุดหินเราอุดหินเดี๋ยวขึ้นมุมขวาบนมุมขวาบนมุมขวาบนของหินครับกระจุกกระจุกให้มุมขวาบนนั่นแหละกระจุกกระจุกทำให้วงเราเล็กที่สุดทำให้วงเราโอ้โหงามจริงๆสลิมขึ้น สลิมขึ้นอย่าหายนะสลิมอย่าหายนะสลิมอย่าออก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 ไม่ต้องสนใจอย่าออกเดินหายเหี้ยร่วงเลยสัตว์ นั่นแหละเราสนใจแดนแดนแดนไปโอเคบัวโฟไปนั่นแหละโอเคโฟไปโฟไปโฟไปเลยไม่ต้องสนใจขึ้นมาโฟไปหินปล่อยมันตีหินไปปล่อยมันตีหินไปที่เหลือเราโฟไปปล่อยมันตีหินเราสนใจเราสนใจเราทำเต็มที่แล้วไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรสบายดีสบายดีเรื่องเงียบเรื่องเงียบแล้วเงียบแล้วไม่มีอะไรแล้วเงียบเรื่องเงียบเงียบจริงๆไอ้สัตว์เราตายหมดเงียบเลย ไอ้เชี่ยอย่าให้มันอมหินไอ้สัตว์อย่าตีหินมึงตีหิน ทำไรทำไรทำไรทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยทำไรทำไรทำไรไอ้สัตว์ทำไร มึงทำอะไรฮะมึงทำอะไรฮะไอ้สัตว์มึงทำอะไรกูยังไม่ตายเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห กันไม่อยู่อ่ะไปบ้านสองดีกว่าไปบ้านสกู๊ปมาครับบ้านสกู๊ป บ้านสกู๊ปเลยรวมบ้านสกู๊ปเลย บ้านสกู๊ปครับไปลงหน้าบ้านด่วนๆเลยครับด่วนๆเลย ไปลงแล้วไปลงหน้าบ้านสกู๊ปเอาสกู๊ปก่อนเดี๋ยวที่เหลือมึง โปไปโปไป โปไปโปไป โปไปโปไปต้องไปโปไป โอ้โห แอดหลุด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  โอ้โหแอดหลุดเป็นเบือเลยแถบยาวๆเลยแถบยาวๆเลย บัสขอทีเลยบัสขอทีเลยขออุ่นเลยขออุ่นเลย ขออุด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 หินอุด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 หินโปไปโปไปหน้าโปไปหน้าโปไปหน้า โปไปหน้าเลยโปไปหน้าเลยอยู่ที่หินไว้อยู่ที่หินไว้ครับอยู่ที่หินไว้โปไปหน้า โปไปหน้านะโปไปหน้าโอเคโอเคโปไปโปไปอุดหินไว้ โปไปหน้าโคนโคนโคนยัดไปเลยโคนยัดไปโอเคนั่นแหละ20 วิว่าสู้ๆไว้ไอ้เหี้ยเร็วๆๆโปไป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 โปโปไม่สนใจไม่สนใจใคร แอตตี้หินล้วงโอแอตตี้ล้วงแอตตี้โอแอตตายมีตัวมีตัว อีกตัวอีกตัว สลิมเลยไหมสลิมรัวๆสลิมหินรัวๆเลยไหม เดี๋ยวป่ะโอ้โหเจ็ดแม่สวยงาม โอเคโอเคกลับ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 เลยครับกลับเลยครับกลับเลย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 โอเคโอเควันนี้วางโอ้โหเป็นไงแม็กมึงพูดมึงชมกิวเลยเด็มึงพูดดังๆดิมึงพูดดังๆดิ มึงพูดแต่กิวเนี่ยไอ้เหี้ยวันนี้มึงวางเป็นไงสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่ง23 คนนะครับวันนี้จงจำเอาไว้ว่า23 คน แม่กูก็